เบิ่งหมาเนี่ย ใจลอยเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ ซบตาซบหน้าเลยตลอด <laughs> ไปหยังลูก ไปหยังอ่ะ พาไปเที่ยวเมื่อวานนี่ก็ดื้อคือหยัง ดื้อแน่บ่ เมื่อวานนี่แหม ย่านบ่ เห็นคนหลายแล้วย่านบ่ลูกบ่ หึ หึ มาเบิ่งดูแม่ปัดหน้าให้เด้อ มา ใส่ตัวหนึ่งไปใส่เอื้อยไปใส่อีกตัวหนึ่งฮะ ฮะ เอิ้นออกมาอยู่บ่ ป้าโต นี่ เสียงหมาจังได้เห่าบัดนี้ เฮ้ย เสียงหมาเห่าอ่ะ แม่ เสียงหมาอยู่ข้างนอกพุ้นน่ะ อ้ายยายยาย พุ้นน่ะ เอื้อยเพิ่น อันนี้ตัวระวังภัยตลอดเด้ตัวนี้เฮ้ย หึ เออ เนาะ ใส่แม่ปัดหน้า เป็นหยังนี่ฮะ ย่านเอื้อยเสียไปใส่บัดนี้ พุ้นน่ะ หึ ย่านเสียไปใส่ ปาโธ่ เอ้า ปะนะ อยู่จังซี่ค่ะ แต่ละมื้อน่ะ เพิ่นสิอ้อนเอื้อยเพิ่นตลอดเวลาเลย หึ ใส่ พุ้นน่ะ เสียงอิหยังจ่อยลอย เอาเด้อบาดนี้ เอ้ย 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 ตัวปวดมาละ แน่ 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 ความดื้อน่ะ นั่น แน่ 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 นั่น นั่น เพิ่นน่ะ เดี๋ยวข้อยก็สิฮ้ายหัวเพิ่นบาดนี้เด้อ เออ นอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ เก่งขนาดเนาะ เก่งแต่เฝ้าบะ เพิ่นเอา เอา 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 เออ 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 เอา เอา เฮ้ย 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 เพิ่นน่ะ หืม ไปมาเล่นกันบ่ แต่ละมื้ออยู่กับหมานี่แหละค่ะ คอย ใจลาย อะไรลายข้างแม่บ่ะ อือหือ ฮะ ไปแล้ว ใจไหน ใจไหน อ่ะ นอนเฝ้าอีกแล้ว อ่ะ ไม่ จับใจ จับใจ นี่ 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 เขาสิฮ้ายหัวเจ้าน่ะ ว่าน่ะ เสาแม่ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ฮ้ายบัดนี้ ฮ้ายแล้วก็นอนไห้อยู่ผู้เดียว เอ็ง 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 เพิ่นไห้เพิ่น ใจไหล อายอย มา มา หาแม่เร็ว มา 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 มาเร็ว มา มานี่ มา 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 มาหาแม่เร็ว มานี่เลย มานี่เร็ว มา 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 กินอีหยังอีกนั่น อันนี้อีโตอิสา ตัวนี้นะ อิสาขนาดเลยนี่ หึ อิสาพิลึก นี่ตัวอิจฉาอยู่นี่ เบิ่งทรงผมเพิ่น มาเตี้ยมึงโชว์ทรงผมมาตัดผมมาเกรียนละ เกรียนวะ หาใจลอยยังอะทรงผมอะ เอ้ยแฮนร็อกมากเลยอ่ะ ไอ้ยอย มานะ นี่แหละมาดามเมืองโพธิ์แต่ละมื้อค่ะชีวิตค่ะถ้าอยู่บ้านนะคะ ก็น้องม้านี่แหละเป็นเพื่อนนะคะ ไหนมาดูสิ กลางค่ำเมื่อคืน เป็นอย่างไรบ้าง พาไปเบิ่งกลางค่ำเมื่อคืนบะ ค่ำคืนก็โอ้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  เนี่ยเบิ่งตีละ ก่อน รถผ่าน กลางค่ำกลางคืนแสนเหงาและรกเรียวหญ้าขึ้นนะคะ ตัดและเกรียน ปกตินี่สิเซาะออกนะคะเซาะเซาะเซาะออกนะ เอาเสียมเซาะออก แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือ ไม่มีเวลาเซาะค่ะ นะ นี่แหละกลางค่ำเมื่อคืนกระโดดเดี่ยวเอาละ นี่นะคะ นี่เห็นไหมรถ จอดอยู่นี่ประมาณอยู่ที่4 ปีแล้วนี่ 4-5 ปีแล้ว อันนี้ก็ทางเข้าออกนะคะ อายาย จอยเลย อะดังดังเฮ้ยเฮ็ดหยังนั่น มาเร็ว มาเร็ว โอ้ยซอง กลางค่ำกลางคืนตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน พี่สาวนะคะไม่ได้อยู่นะคะ ตรงโน้นก็เป็นบ้านพ่อบัดนี้ ก็ไม่มีใครอยู่นะคะ แล่นลัดหน้าลัดหลังแหละ ก็จะมืดตื้อๆซะหน่อยกลางค่ำกลางคืน นะคะ เออเยี่ย มืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมด โซไม มามาเร็วเร็วเร็ว มันบ่มีอย่างเด้อน่ะไปทั่วทีบแล้วลูก ไหน นี่ก็จะเป็นโรงเก็บของแล้วก็รกมากเลย บ่มีหาเวลาเก็บปันใดนะคะ เดี๋ยวหาขนมกินก่อน ขนมมีทุกที่นะคะ จอดไว้ทุกที่นี่ ขนมคือกัน นี่ ขนม จอดไว้ทุกที่ <laughs> ขนมเพื่อก็ได้ อยากกินตรงไหนก็หยิบได้เลย <laughs> นะ นี่เห็นไหมขนมมีทุกที่นะคะ มืดตื้อๆไปหมด นะคะ ก่อน ตื่นแล้ว คุณชาย ลูกชาย พิลึกได้ ขี้คร้านขนาดได้เปิ้นลูกชายนี่ กลางคืนนี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันก็วังเวงจะหน่อยนะ เปลี่ยวผู้คนนะคะ พุ้นนะ เบิ่งลูกชายหลาข่อย ทำอะไรเต้ เออ โอ้ย ลูกชายนะคะ อันนี้ลูกชายคนเล็ก มาโชว์หน้าหน่อยสิ พวน มาดู โอ้ย ร้อนเลย พวน นี่ มาดูดิ ดูลูกชายคนน้อยเลยนี่ อื้อหือ เพื่ออะไรแต่ละวันนี่ แต่ละวันของคุณชายนะคะ อยู่บ้านทั้งวัน ไม่ได้ไปไส ไม่ติดเพื่อน ไม่ติดใครทั้งนั้น แล้วก็ไม่ติดแม่ด้วย <laughs> หน้าบ้าน มะม่วงก็จะหมดแล้ว เหลือสองสามหน่วยนะ ให้มะม่วงสุกนิดนึงนะคะ นี่แหละกลางค่ำกลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็ต้นลำไย กลางคืนก็ต้นลำไยก็เนี่ย ปีนี้ก็บ่ดกปานใดนะคะ เป็นลำไยที่ไม่มีกระดูกนะ ลำไยที่เม็ดนิดเดียวนะคะ นะ ลูกชายข่อย เอ้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เวลากลางค่ำกลางคืนเนาะ ก็ ราวผ้าก็ไม่เก็บให้แม่เลย นี่แหละค่ะ แต่ละวันแต่ละเดย์ นี่ นี่ ตรงนี้ก็เก็บบ้าง ไม่เก็บบ้างนะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ